สวัสดี สวัสดีค่ะ เช้า ยามเช้าที่สดใส เรามาเดินในเมืองกันจ้า ร้านดื่ม สำหรับคอนักดื่มนะจ๊ะ ร้านเชียร์บอลอยู่ตรงนี้ค่ะ วันนี้เช้ามากก็ยังไม่เปิดจ้า เราก็ตามไปดูในเมืองกันจ้า ร้านก็ยังไม่เปิดเลยจ้ะ เงียบมาก ตึกนี้ก็เป็นตึกเก่านะคะ และก็เป็นโรงเรียนเก่าของเราที่มาประเทศเยอรมันครั้งแรก ก็แต่ละชั้น ก็จะเป็น เออ คือไม่ใช่ เอ่อ โรงเรียนทั้งหมด คือแต่ละชั้นก็เป็นสำนักงานนะคะ ต่างๆ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองก็จะเป็นออฟฟิศ เป็น ไม่ใช่โรงเรียนทั้งหมดนะคะ ชั้นที่สองหรือที่สามนี่นะคะ ก็เป็นโรงเรียนของคนที่มาจาก เอ่อ ต่างด้าวเหมือนพวกเรานะคะ ก็จะมาเรียนที่นี่ เจ็ดโมงครึ่ง มาดูซิว่าร้านอะไรที่เปิดบ้าง ก็จะมีร้านขนมปังค่ะ ที่เปิดช่วงเช้า เพราะว่าคนที่นี่เขาทานขนมปังเป็นหลัก เพราะฉะนั้นร้านขนมปังก็เปิด ไม่แน่ใจนะคะ เรามาถึงเจ็ดโมงครึ่ง เขาก็เปิดแล้ว ร้านเสื้อผ้ายังไม่เปิดนะจ๊ะ ร้านขนมปังส่วนมาก เปิดจ้ะ แล้วก็ร้านหนังสือพิมพ์นะคะ ก็เปิดเช้าค่ะ อันนี้ร้านเครื่องสำอางนะคะ ก็ยังปิดอยู่จ้ะ ร้านชีโบเปิดแล้ว ก็มีดื่มกาแฟแล้วก็ขายเสื้อผ้านะคะ ร้านชีโบขายเค้ก ขายกาแฟ ขายเสื้อผ้า ชุดว่ายน้ำ เสื้อผ้าค่อนข้างน่าใส่ค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ ราคาย่อมเยาค่ะ ร้านเครื่องเพชรนาฬิกานะคะ เฟอร์นิเจอร์ ร้านคนมีกระตังจ้าตรงนี้ ไม่เปิดนะจ๊ะ เช้าเกินไป ร้านนี้ก็ร้านชื่อดังนะคะ ร้านปลา ปลาอร่อย มาก เจ็ดโมงครึ่งไม่เปิดนะจ๊ะ ร้านอาหารส่วนมากก็สิบโมง สิบโมงครึ่งนะคะ ร้านนี้ก็ค่อนข้างจะไฮโซนะคะ ผลิตภัณฑ์ดี เสื้อผ้าดี ราคาแพงจ้ะ ร้านดอกไม้ก็เปิดแต่เช้าเลยจ้ะ เราก็ไม่ค่อยมาที่นี่ เอ่อ ไม่เคยมาเดินแต่เช้าแบบนี้เหมือนกัน ก็ยังไม่รู้เลยว่า ยังไม่รู้เลยค่ะว่าร้านอะไรก็เปิดเช้ากี่โมงกันบ้าง ร้านขนมปังเปิดเยอะมากเลยจ้ะ ในเมืองอูมนะคะ ก็ยังมีร้านอาหารนะคะ ที่เปิดตอนเช้านะคะ เพราะว่าเขาขายอาหารเช้าด้วย ร้านนี้ ก็เลยมีร้านอาหารบางร้านที่ยังเปิดเช้าอยู่นะคะ มาได้ค่ะ ใครที่หิว วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง นะคะ วันนี้ก็จะมีงานเทศกาล ถ้าเรียกไม่ผิดก็คือช ชเว ชแว โมนถากอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ คอนเสิร์ตนะคะ ดนตรีก็ยังไม่เก็บหน้าโบสถ์ ห้องน้ำก็มีบริการนะคะ สีแดงน่านั่งเชียวค่ะ เราจะมาอีกไหมเนาะเย็นนี้ นี่ร้านเบียร์ เตรียมพร้อม ร้านเบียร์ก็มีสองซุ้ม ซุ้มนี้นะคะ เสียงระฆังก็ดังมานะคะ อยากขึ้นโบสถ์มากเลยค่ะ สักวันหนึ่งจะมาขึ้นโบสถ์นะคะ ซุ้มเบียร์นะคะ ก็มีหลายซุ้มกันเลยค่ะ เดี๋ยวซูมเวทีหน่อยค่ะ มาเต้นกันได้เลยนะคะ เสียงระฆังก็ดัง เสียงกังดัง แปดโมง เสียงระฆังดังกังวาน เป็นเวลาแปดโมงจ้ะ นี่นะคะ บรรยากาศหน้าโบสถ์ อย่าลืมมาเที่ยวเมืองอูมกันนะคะ ขอโชคขอพร ขอลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โบสถ์นี้นะคะ มาให้ถึงเมืองอูม ต้องขึ้นไปนู่นนะคะ หนึ่งร้ ร้อยหกสิบเอ็ด ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ความสูง ตอนที่เรียนมา ถ้าจำไม่ผิดนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เออ ลงไม่ถูกว่าเขาเรียกอะไร ขออภัย <laughs> ร้านกาแฟร้านนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะซูม เราเคยมานั่งร้านกาแฟตรงนู้นบนดาดฟ้า ท่ามกลางแสนโรแมนติกนะคะ ขึ้นไปข้างบนนี้ก็จะเห็น ไปนั่งดื่มกาแฟข้างบนนี้นะคะ ก็จะมองเห็น มองเห็นบรรยากาศข้างล่างของเมืองอูม ซุ้มนี้ก็เป็นกาแฟนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ตอนที่อยู่โรงเรียนเราเคยเข้าไป คุณครูพาไปเราก็ตามครูไปนะคะ พิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่าง ซึ่งเราก็จะจำไม่ได้แล้วค่ะ ต้องเข้าไปใหม่ค่ะ ฟื้นฟูความจำ แล้วค่อยมาอธิบาย เดี๋ยวลองไปเซิร์ฟเซิร์ฟอ่านดูข้างหน้าดูอีกนิดนึง
elf Uhr bis achtzehn Uhr geöffnet, also Sonntag und Feiertage. Und die anderen Tage von zehn Uhr bis achtzehn Uhr, Donnerstag haben wir länger Programm.
อ๋อ
Und dann ist hier
แผนที่นี้ดีมากเลยค่ะ ซึ่งเราก็ไม่ได้สังเกตมาก่อนบอกสถานที่เที่ยวได้อย่างละเอียด แต่ว่าอยู่ในกระจกนะคะ เราก็จะมองภาพไม่ชัด พิพิธภัณฑ์ในเมืองอูมนะคะ ก็มีสิ่งที่น่าสนใจนักท่องเที่ยวเข้าไป เรียนรู้บอกทุกที่สถานที่เที่ยวเมืองในอูม เกี่ยวกับศาสนาอะไรประมาณนี้ พอดีไปได้ข้อมูลมา จากพนักงานนะคะ เปิดทุกวันนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ปิดจ้ะ ร้านหนังสือพิมพ์ ขายลอตเตอรี่ ขายลูกอม นะคะ ขายบุหรี่อะไร อย่างนี้ก็ร้านขายหนังสือพิมพ์นะจ๊ะ ก็จะเปิดเช้าค่ะ เสี่ยงโชคได้นะคะ ลอตเตอรี่ โบสถ์สวยยามเช้าค่ะ แนะนำ ร้านเสื้อผ้าเครื่องใช้ชุดว่ายน้ำต่างๆ ร้านนี้นะคะ ราคาประหยัดนะคะ มาเปิดใหม่จ้ะร้านนี้ในเมืองอุม ส่วนมากเลยนะคะ ร้านขนมปัง และก็ร้านอาหาร เช้าเขาก็จะเปิดนะคะ ร้านอาหารเช้าก็จะเปิดนะคะ คิดถึง บรรยากาศ บ้านเราไหมคะ ตลาดโบเบ้ ที่นี่ยังไม่เปิดนะจ๊ะ แปดโมง ใครจะมาซื้อเสื้อผ้า ต้องเก้าโมงนะคะ สิบโมงค่ะ เก้าโมงครึ่ง สิบโมงประมาณนี้ ร้านไก่หมุนของเราก็เปิดแล้วนะจ๊ะ ร้านนี้ขายไก่ย่างค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ เปิดเช้าอยู่ค่ะ เราก็ชอบมา อร่อยค่ะ ร้านนี้ก็ขายของทั่วไปนะคะ ก็ยังไม่เปิดนะคะ ก็จะเปิดสาย สบู่ยาสีฟันน้ำหอม ล้อถุงเท้า ขายจิปาถะนะคะ ส่วนร้านขายยาด้านนู้นก็ยังไม่เปิดนะคะ ร้านขายยาที่มีตัว เอ นะคะ สัญลักษณ์ร้านขายยาเปิดสายจ้ะ ช่วงนี้ก็เสื้อผ้า เสื้อผ้าฤดูร้อนนะคะ ขาย ลดเปอร์เซ็นต์มากเลยจ้ะ ไปเที่ยวร้านนิวยอร์กกันนะคะ ร้านหนังสือนะคะ ร้านขายหนังสือ เราสามารถเอาหนังสือไปนั่งอ่านได้นะจ๊ะ มีที่นั่ง มีที่ นั่งดื่มด้านใน โดยที่ยังไม่ต้องซื้อค่ะ ก็ยังไม่เปิดตอนเช้าค่ะ ร้านขายยาในเมืองเปิดนะคะ พอดีเราไปซื้อวิตามินข้างในมา บางร้านก็ไม่เปิดจ้ะ ร้านในเมืองนี่เปิด เดี๋ยวเราไปดูร้านเล็กกันว่าเปิดไหม ซุ้มนี้ก็เป็นร้านขายหนังสือพิมพ์บุหรี่ นะคะ ขายลอตเตอรี่นะคะ เปิดช่วงเช้าจ้ะ ซุ้มขายขนมปังจ้า เปิดแล้วจ้ะ ร้านขายยานี้ก็เปิดแล้วจ้ะ อยู่ในเมืองนะคะ เปิด เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านเราสิ เปิดหรือยัง น่าจะยังไม่เปิด ตื่นเช้ามาก็ดีแบบนี้นะคะ ร้านขายดอกไม้ในเมืองนะคะ ก็เปิดแล้วจ้ะ ร้านแมคโดนัลล์เปิดแล้วนะคะ ร้านช้อปปิ้งอยู่ฝั่งนี้ ยังไม่เปิดจ้ะ เราจะไปดูร้าน ขายของอาเซียข้างล่างกันจ้ะว่าเขาเปิดหรือยัง โอ้ นี่เลยค่ะ ยังไม่เปิดจ้ะ เสียดาย ร้านอาเซียนะคะ ร้านใหญ่ก็ยังไม่เปิดนะจ๊ะ ก็มีอาหารไทย กุ้งปลาหมึกปูปลาอยู่ในนี้จ้ะ ร้าน เด เอ็ม เปิดแล้วนะคะ แปดโมงสี่สิบ เปิดเช้าดีค่ะ ร้านนี้เปิดแล้วจะขายผักขายหมู